สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้มาเบิ่งมนุษย์ มาเบิ่งมนุษย์ไฟพี่น้อง
จับเบิ่งอาพลจับดู
ลวด
จับ เจ้าจับอาพลเบิ่ง
ลวดอัน ลวดสอดอันกันสอด
หัก มึนไปได้ มึน มึนหน่อยหนึ่ง
แต่ฝนจับคือบ่สอดวะ มันแม่นบ่ฝน เบิ่งหะ โอ้ ย้านเด้
มันบ่ช็อต ฮะ เฮาจับเบิ่งนะ มึนหน่อยหนึ่ง
โอ้ ย้านเด้
เฮาจับมันมึนหน่อยหนึ่ง
ย้านเด้ เบิ่งสิลองเบิ่ง โอ้ย ย้านเด้ฝน มึนหน่อยหนึ่งหรือมึนหน่อยหรือมึนหลายฝน
มันก็มึนหน่อยหนึ่งไง
โอ้ย ย้านเด้ฝนอะ
จับให้เบิ่งแหน่
เบิ่ง เบิ่ง หนึ่ง สอง สาม มันช็อต มันช็อตกูได้ฝน มึงตั๋วกู ตึบโลด
เจ้าคือบ่ช็อตจ้ะ
<laughs> พวกนี่ตั๋วกู ช็อตก็ว่าบ่ช็อต
เฮาก็จับเบิ่ง ตอนแรกมันบ่ได้ช็อตใด
ฮะ
เออ บัดจับเทื่อสองบัด อัน มันสิมีความมึนอยู่หน่อยหนึ่ง บัดเอาฝนจับ บัดเฮาไปต่อมันผัดมึน
อ่ะ จับใหม่ดูฝน
จับเบิ่งดูหมู
หมูจับเบิ่งดูมึง
บักหมูว่าลงฮอดตีนบักหมูอะ
บักหมูน่ะมึนฮอดตีน
จับเบิ่งดูหมู บ่ไปต่อเอาฝนซื่อๆ เด้อมึนฮอดตีน
โอ้ย แล้ว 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 ถือมันบ่ช็อตไปอีฝนผู้เดียวล่ะ มันเป็นมนุษย์เหล็กไฟ
หมูจับเบิ่งดู
<laughs> โอ้ย ตายแล้ว เสียงรถแล้วมาเบิ่งงัวเฮาบ่จ๊ะ เสียงรถลุงข้ามมาบ่
บ่แม่น เสียงแนวนี้ รถลำเสียงเว็บไอมันสิ
นี่งัวสะบัวพา งัวน้อยนี่ก็เป็นพี่น้อง กำลังเป็นตุ่มแถวขานะ นี่ก็ตอนนี้ก็ผูกไว้เนาะ เดี๋ยวใส่ จะมาฉีดยาให้ก่อนที่มันสิเป็นแฮงเนาะพี่น้อง นี่แล้วก็มีงัวสะโบเนาะ งัวสะโบนี่ก็งัวแม่ม่านพี่น้อง กำลังตุ่มกำลังขึ้น อันนี้ก็ตุ่มกำลังขึ้นพี่น้อง แต่ว่ายังขึ้นบ่ทันหลายเนาะ นี่เริ่มขึ้นแน่แล้ว อันนี้งัวสะโบกำลังท้องเนาะพี่น้อง งัวตัวนี้ สะโบก็ใช้จับผูกแล้วก็ใช้ฉีดยาเบิดเนาะ ตัวใดมีตุ่มนี่ มาเบิ่งว่าสิมีจักโต งัวสะโบพาก็สองแม่ลูก งัวสะโบก็สองแม่ลูก แล้วอันนี้ก็เป็นลูกงัวโตวังใดนี่เนาะพี่น้อง ลูกงัวอีจำปา ลูกงัวสะโบ นี่ก็กำลังขึ้นตุ่มเนาะพี่น้อง อันนี้เฮาก็เห็นสามตุ่มนี่พี่น้อง นี่ เห็นสามตุ่ม กำลังขึ้น สะโบก็สิซัก แถวขานี่ก็กำลังขึ้นเหมาะ อันนี้ลูกงัวสะโบนี่ นี่ข้างนี่ก็กำลังขึ้นสองตุ่ม แล้วก็มีงัวโตอื่นๆ อีกพี่น้องเอ้ย จะว่าเป็นนำกันหมดคอกก็บ่จัก โอ้ย เดี๋ยวสิโทรเจ้ามาสักยางัวให้ก่อน สบายดีอีกรอบเนาะพี่น้อง ทุกหม่องทุกบ่อน สะโบก็สิโทรนำสัตวแพทย์มาฉีดยาให้งัวพี่น้อง ตอนนี้สะโบก็กำลังปอกงัวมาเข้าคอกแล้วก็เบิ่งว่าตัวใดมีอาการเนาะพี่น้อง หาเบอร์ก่อน จักเพิ่นสิว่างหรือบ่เนาะ เพราะว่างัวเป็นหลายเนาะ ฮัลโหลลุง อันเจ้าอยู่ไสเดี๋ยวนี้ กำลังจับงัวถ่าเจ้า มันเป็นหลายโตเลยเดี๋ยวนี้นะ อยู่นาเด้อ จะพามาเด้อ กำลังผูกงัวถ่าหลายโตอยู่เดี๋ยวนี้นะ โดย เบิ่งดูงัวตัวใดมีหน้าสงสัย
หมูอย่าเฮ็ดแนวนั้น
ไอ้ปลา
ออกเด้องัวดีด ข้างกระต่ายเด้อ นี่งัวน้อยตัวนี้เด้
หัวใจตูน
อีจอยเด้
วาย วาย วาย
เป็นอีก
ว้าว ว้าว เบียร์
เบิ่งอีจอยคือว่าอยากมีตุ่มบ่แม่น
หน้ามันตั้ง
จับผูกดู บ่พา
เอาแล้ว ป้านะแม่ มันสิชนเจ้าของ เพิ่นยังดึงไว้อยู่ เพิ่นยังสิห้วยอยู่ งัวสิคมตัวเอง เพิ่นยังดึงไว้อยู่
คนบ่ย้านงัว
โย
มาสิวะ มาไป
โย โย โย
ผูกไว้ก่อนโลดแต่ละโตนะ งัวบักหมูมันงามเด้แม่บักใหญ่นะ อาดละอาดสงสัยมานมันจะ
งัวสีขาวๆ นี่ก็มาน
เออ อันนี้งัวปลายิ้มนี่ เดี๋ยวสิผูกงัวไว้เนาะพี่น้อง แล้วก็สิเช็คเบิ่งแต่ละโตว่า มีตัวใดแหน่ที่เป็นเนาะ
เด้นะงัวตัวนั้นนี่งัวเสบียง น้องจะดำๆ แม่งัวเนาะ
อันนี้งัว
งัว
เอาเตา พ้นก็สิมาพอพ้นไปจ้ะนะ พวกขาวก็ยะมาทำ
โอ้ยบอกไม่ใช่เลย
ฝนก็สิมาพอฝนน่ะพี่น้อง งัวสะบัวพา ว้าเท่าบัวพาเอ้ย งัวมึงนี่อันตรายขนาดเลย เอามา เอามา
อันตราย ปาด
อ้าโธ่ กระดอกกระเดี่ย
ปาด หลายขนาดเลยนะแม่
ฝนผัดตกบาดนี้พี่น้อง ฝนตกพี่น้อง เปียกหมดเลย ไปเอาอีอันนั้นผู้แรกผมอยู่โฮมบก คือว่าเอาอีใหญ่นี่มาก่อนบ่ ไปไหมฮะ ไป ไปซบเขาซะก่อนจั่งจูงมา
เป็นบ่ฮักปาด
กะบาบเนาะ ตากะบาบมันวะ คือบ่คล้องก่อนโลดตอนนี้ อย่าดิ้นเด้อนาง อย่าดิ้นเด้อ
แล้วเด้อ
เก่งลูก เก่ง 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 ฉันแล้ว แล้ว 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 เอาเด้อ อย่าไปปล่อยมั่วกับตัวอื่นเด้อ มันแล่นแล้วโลด ผูกไว้นี่ก็ได้ นี่แถวตอนี่ เออ ผูกไว้นี่แหละ
ก้นนี่มีตุ่มใหม่
ตุ่มใหม่บ่
ข้างน่ะตุ่มเก่า
ตัวมันดำลงน่ะเนาะ
เออ ตัวมันดำน่ะตุ่มเก่า ก้นข้างขามีตุ่มใหม่
โอ้ย
ปลอดภัยเนาะ งัวสะโบเพิ่นว่าบ่ทันได้เป็น เพิ่นมาเบิ่งให้พี่น้อง บ่ได้เป็นเพิ่นว่า บ่ทันเป็น จนเสือกขาด จำปาเข้าขาดเลย บ่ได้เป็นดอกจำปาปลอดภัย ต้องย้าน มีแต่งัวบ่าวโลตัสกับสาวบัวพาเป็นสองแม่ลูก
มันบ่เซาแล้วสิได้วะ
เซามันต้องเซา ยังมันสิบ่เซา จักหน่อยจังออกจักหน่อยจังออก
รักษายืดบ่ได้นะ คิดว่าบ่เซาแล้วก็ซื้อยามาให้มันกินเอาแล้วบ่เซา
ยาคนบ่ได้ส่ำยาซักสัตว์เด้อเฒ่า
ห่วย ซ้ำได้ก็สร้างแล้วแนวใดก็ฉีดมันก็บ่เซาแล้ว
มันก็เซาแล้วมันจังกินหญ้ากินคาได้ มันยังอาการหนักต้องเฝ้าระวัง บ่ต้องห่วงเรื่องเงินเรื่องคำดอกบ่มีก็ขายข้าว
บ่เกี่ยวกับบ่มีปัญหาคือซักแล้วมันสิบ่เซาแล้วก็บ่เจ็บเลย
ก็เบิ่งมันไปซะก่อนมันก็คือดีขึ้นอยู่
บ่ไหวซะบ่ซัก
บ่าวโลตัสย้านเงินหมดพี่น้อง
ย้านมันบ่เซา
ย้านบ่มีเงินใช้ ตอนนี้เบิดสิเหยียบพันแล้ว
เหยียบพันแต่เฮิง
เหยียบพันแล้ว
เออ ซักมื้อแรกก็อัน 480
ซักมื้อแรกนะ 480
มื้อที่สองก็ 300 320 มื้อที่สามก็ 320
เหยียบพันแต่เฮิงแล้วเธอบ่
เอามื้อแรกนะซักสี่เข็มเช้าแลง มื้อที่สองนี่บาดนี้
สี่เข็มก็ 300 แล้ววะ 320 สองเข็ม
มื้อที่สามก็สี่เข็ม
สองเข็มนะ เข็มละ 80 บาทแต่ละเทื่อ
มื้อแรกซักหนักเด้มื้อแรก
มื้อแรกนะสี่เข็ม
เช้าทั้งแลง มื้อละสี่ตลอดนั่นแหละ มื้อละสี่ละสี่ครับ
มื้อนี้ตอนเช้าบ่ได้ซักหรอ ซักแต่ตอนแลง มื้อน่ะก็ซักแต่ตอนแลง ฝนฟ้าก็สิมาแล้วพี่น้อง
ไปหาบ้าน
มืดกับมืดกองมาแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ย ลืม
เออ
กลับไปปลดงัวเนี่ย เฮาไปหาเป่งดอกเป่งน้ำมันก่อน
เป่งน้ำอยู่ไสน่ะ เออ ตันไว้ในแถวหนทางน่ะ มันลงหนอง สาวโบก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำบายดี